การส่งคืนสินค้าให้กับบริษัทจำหน่ายนะครับผมเมื่อลูกค้าอยู่ที่หน้าแรกแล้ว ให้ลูกค้าคลิกคำว่ารับสินค้านะครับ จากนั้นให้คลิกคำว่าส่งคืนสินค้านะครับ จากนั้นนะครับให้ลูกค้าคลิกคำว่าส่งคืนสินค้ารายการใหม่นะครับ ในหน้านี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าลูกค้าจะส่งคืนสินค้านะครับ โดยเลือกจากบริษัทจำหน่ายนะครับ หรือจะเลือกจากใบรับสินค้าที่ลูกค้าได้เคยสร้างไว้นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะค้นหาจากใบรับสินค้าที่ผมได้รับไว้นะครับผม เมื่อเราเลือกใบรับสินค้าเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดบันทึกได้เลยนะครับ รายการในบิลรับสินค้าที่เราเคยรับและเลือกมานะครับ ก็จะถูกเพิ่มเข้ามาโดยอัตโนมัตินะครับ ลูกค้าสามารถแก้ไขได้นะครับจำนวนที่จะส่งคืนนะครับ หรือว่าล็อตที่จะส่งคืนได้นะครับผม หลังจากที่ลูกค้าแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ให้ลูกค้าเปลี่ยนสถานะบิลเป็นดำเนินการได้เลยครับ จากนั้นกดชำระเงินตามบิลส่งคืนของจริงได้เลยนะครับ หลังจากชำระเงินเสร็จแล้วนะครับ ให้ลูกค้าตรวจทานข้อมูลอีกหนึ่งครั้งนะครับ เนื่องจากหากบิลเสร็จสมบูรณ์แล้วลูกค้าจะไม่สามารถกลับมาแก้ไขบิลนี้ได้นะครับ หลังจากตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ลูกค้าเปลี่ยนสถานะเป็นเสร็จสมบูรณ์ได้เลยครับ เมื่อบิลการส่งคืนสินค้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ สต็อกที่ลูกค้าได้ทำการส่งคืนไปนะครับ ก็จะถูกตัดออกจากระบบโดยอัตโนมัตินะครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นการส่งคืนสินค้าให้กับบริษัทจำหน่ายครับ